เมื่อวานนี้มาตามนัดนะคะ กลุ่มนักดนตรีอาชีพอิสระประมาณสักห้าสิบคนไปที่ทำเนียบรัฐบาล คือเป็นกลุ่มอาชีพที่ยังไม่ได้รับการปลดล็อกค่ะ ก็เดือดร้อนนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มนักดนตรีที่เล่นกันช่วงกลางคืนเนี่ย ปิดให้บริการกันมากว่าสามเดือนแล้วผับบาร์ คือมีการยื่นหนังสือไปที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของทำเนียบรัฐบาล แล้วก็ระบุว่าในประเทศไทยเนี่ยคาดว่าจะมีคนประกอบอาชีพนักดนตรีได้รับผลกระทบประมาณสักแสนกว่าราย ก็แปลว่ามีคนเดือดร้อนประมาณแสนกว่าครอบครัว ขอโอกาสให้เราได้กลับไปทำงานตามปกติภายในเจ็ดวัน จะได้หารายได้มาเป็นค่าใช้จ่าย พร้อมที่จะปฏิบัติตามมาตรการต่างๆที่ศบคกำหนดอย่างเช่นใส่หน้ากากอนามัยหรือเฟสชิลด์ขณะเล่นดนตรี จะขึงฟิล์มกระจกที่หน้าเวทีด้วยเพื่อกั้นระหว่างนักดนตรีกับลูกค้าร้านอาหาร นี่ก็เป็นมุมของนักดนตรีนะคะ ที่เมื่อวานนี้มายื่นหนังสือกันเนี่ยค่ะ
ตอนนี้ทุกอย่างปลดล็อกหมดแล้วนะคะเคอร์ฟิวก็ไม่มีแล้ว แต่เราเนี่ยยังไม่ได้กลับมาทำงานแทบจะเป็นอาชีพเดียวเลยที่ตอนนี้ไม่สามารถทำรายได้ให้ตัวเองได้ค่ะสามรอบบินนะคะ ที่เราต้องแบกภาระค่าใช้จ่ายโดยมีรายได้ศูนย์บาทค่ะ ซึ่งเราลำบากมากไหนจะต้องไป ยืมกู้หนี้ยืมสินนะคะ ถึงจะกลับมาทำงานแล้ว เราก็ยังต้องไปใช้หนี้อีกนะคะ มีค่าใช้จ่ายภายในครัวเรือนมากมาย ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์อินเทอร์เน็ตทุกอย่างค่าเทอมลูก ค่าส่งบ้านส่งรถตอนนี้หลาย ๆ ท่านเนี่ยจะโดนยึดรถนะคะ จะโดนไล่ออกจากบ้านเช่า แต่หลายคนลำบากมากค่ะ ถ้าสมมุติว่าในเจ็ดวันนี้เราไม่มีรายได้เลยเนี่ย วันที่หนึ่งกรกฎาคมเราไม่มีเงินจ่ายแน่นอนค่ะ
นะคะ